ไม่ใช่หรอ
ใช่วันนี้เราจะมาปลุกชีพน้องฟ้าครึ้มกันคือบอกเลยว่าติดแน่นอน
ชีพ ไหน
คือบอกเลยว่าติดแน่นอน สัตว์ คือพี่มีของจะเซอร์ไพรส์น้องเว้ย
อะไร เอาไม่เห็นมีเลย
เย้
ไหน เอา
ฮ่าฮ่า
ของอะไรเนี่ย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศาอีกแล้วนะครับ
จังหวะจังหวะ
ไอ้เหี้ยนี่มันกวนส้นตีนที่ผายแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยเอ้ยก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับน้องเกมเบบี้เบฟกันอีกแล้วนะครับผมทุกคนนะก็สำหรับช่วงนี้น้องเกมเนี่ยคือเขาเหมือนเขาโกรธแค้นผมนะครับน้องๆดู
โกรธอะไรไม่เคยโกรธอะไรเลยไม่เคยเคืองอะไรเลยจริงๆ
ใช่เหรอ
เออก็แค่แบบวัน
แล้วมึงทำอะไรเนี่ย
ก็ก็เอาวันนี้จะ present ฟ้าครึ้มไม่ใช่หรอ
ใช่วันนี้เราจะมาปลุกชีพน้องฟ้าครึ้มกันหลังจากที่น้องฟ้าครึ้มเนี่ยไปล้มมานะครับผมนะก็
ฟื้นชีพ ล้มแบบไหนเดี๋ยวสาธิตให้ดูก็ประมาณแบบเอาจะทัดทัดทัด
ตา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 
แล้วเราก็ปล่อยไว้อย่างงี้ใช่ไหม
เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเฮียตั้งก่อนตั้งก่อน
เอาไม่มีขาตั้งเดียวโอ้อะไรเนี่ยรถอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้ขาตั้งเดี่ยวไม่ใช้เออไม่ใช้ไอ้เหี้ยไล่เบาไอ้สัส
อ๋อไม่ใช่หรอ เย้ไล่เบาอีกแล้วโอ้โห
ก็สำหรับน้องฟ้าครึ้มนะครับผมหลังจากที่น้องๆเห็นว่าตอนนั้นนะครับผมคือฟ้าครึ้มเนี่ยแม่งตรงเนี้ยมันหักแล้วก็พวกล้อเลอะเนี่ยแม่งดุ้งหมดเลยตอนนั้นบอกว่าจะแจกล้อเด็กๆแต่ว่าคือพี่แบงค์บอกว่าอย่าแจกเลยเพราะว่าล้อมันดุ้งเอาไปก็เอาไปใช้ไม่ได้เออก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตน้องฟ้าครึ้มคือเราทำอะไรไปบ้างหนึ่งเลยเนี่ยล้อเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ไม่ไหวละ ใช่ เดี๋ยวเป็นอุบัติเหตุ ใช่
แต่ยางไม่ได้เปลี่ยนยางมันไม่ได้เป็นเหี้ยเลยยางยังใช้ได้อยู่เออมันไม่แตกแต่ว่ายางเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นขนาดใหม่เป็นขนาดหนึ่งเจ็ดห้าเพราะว่ายางนี้มันใหญ่ไป
ไม่แตก อุ้ย
เออแล้วก็
เล็กลง
ตรงพวกจานตรงพวกโช้คเนี่ยตอนแรกกะว่าจะไปใส่ดำแต่คิดไปคิดมาแล้วแม่งเสียเวลาเดี๋ยวให้แบงค์เนี่ย milling ออกแม่งทั้งหมดเลยเนี่ยนะไล่เบา
เอาแบบตัดออกไปเลยใช่ไหมทิ้งเลยอ่ะ
เออ ไม่ใช่ <laughs> ตัดแค่ตรงนี้ออกนะครับแล้วก็พวกดุมเนี่ยเดี๋ยว
เอา อุ้ยทำไมเบรกลึกจัง
นั่นแหละ เอาถามช่างโน้ตดิ
ลึกมาก
ไม่คืออันเนี้ยฐานดำทุกคนมาดูอันนี้คือมันคว่ำแล้วมันแบบว่าไม่ยอมหักเว้ย
อันนี้คือร่องรอยจากรถล้มเหรอ
ใช่อันอันนี้ไม่ใช่อันนี้ร่องร่องรอยของการนี่ร่องรอยของการดัด ตามจริงมันแบบบีบเบี้ยวหมดเลยก็เลยดัดมาใช้ใหม่แล้วคือข้างในไม่เป็นเหี้ยเลยเบรกอยู่เหมือนเดิมปกติเอามาเชียร์ลองนั่งอยู่ดูดิ
อ๋อ อ๋อ อ้าวปั่น
เอากันไปข้างหลัง เนี่ยนะ
<laughs> เฮ้ย
นะนี่มันจะใช้ได้อยู่ทุกคนแล้วก็ส่วนไอเขาเรียกว่าอะไรนะแฮนด์มิเนียม
ชุดสี อะไรอ๋อนี่
ชุดสีเราก็เบิกใหม่หมดเลยแต่ว่าชุดสีเนี่ยเราเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือตอนนั้นเราไล่น้ำมันกับพี่ยักษ์แล้วแบบว่ามันแตก
อืม แตกเฉยเลย
นี่มันแตก
นี่แท้ปะเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้โหเทกรอกขนาดนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบิกใหม่อันนี้ร้อยกว่าบาทนะเดี๋ยวเบิกใหม่แล้วก็ไฟเฟยเบิกใหม่หมดเลย
เย
ส่วน้ มีเนียมตรงแผงคอมีเนียมเนี่ยมันเจอปัญหาอยู่หนึ่งอย่างเว้ยคือสำหรับใครที่ใส่มีเนียมอ่ะต้องถามพวกพี่องค์พี่ออฟเลยใช่ไหมพี่มันสั้นใช่ไหมมันไม่มันไม่เท่าขนาดกับทรงเดิมผมเลยต้อง
คือ
ตัดออกนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อันนี้อันนี้คือมันกะไม่พอดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำเดี๋ยวเอาใหม่ไม่เป็นไร
เอา
ขนาดตากล้องยังยิ้มใหม่เหี้ย คือแบบว่าเอาไว้ส่องไงเอาไว้ส่องดู
โอ้สภาพสภาพ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดใหม่เดี๋ยวตัดใหม่นะผมอ่ะเกมลงเกมลง
<laughs> อ่า
อ่ะนี่แล้วก็ตรงถังมิเนียมเราใส่เรียบร้อยอะไรหมดแล้วแต่ถังมิเนียมเราจะเจอปัญหาอีกหนึ่งอย่างคือ
โอ้ยปัญหาเยอะจัง
เวลาเรานั่ง
ทำไมอ่ะ
เวลาเรานั่งไอ้ตรงเนี้ยน้ำหนักเยอะอ่ะมันจะไปทับไอ้พวกปั๊มติ๊กอะแตกแต่ว่าผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดใครจะใส่ก็หาไอ้ที่ลูกล้อลูกยางรองอ่ะเออเนี่ยเนี่ยลูกยางรองเนี่ยเวลาใส่ไปเนี่ยทุกคนดูดิเห็นไหมเห็นปะมันจะกดโดนไหมอย่างเงี้ยโดนไหม
ปั๊มติ๊ก yes อ่า มาช่วยกดไว้ อ๋อโดน
ฮะ เฮ้ย
<laughs> ไม่โดน
เออ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มันนิดเดียวมันถ้ามันนั่งไปมันเต็มตูดมันไม่เป็นไรมันก็จะแบะออกงี้ไงมันแรงรับได้เท่านี้นะแล้วก็ส่วนท่อท่อผมเนี่ยตามจริงแล้วอ่ะ
อ่า เฮ้ยเปลี่ยนท่อใหม่
ไอ้นี่ยืมยืมก่อนยืมก่อนรอเอออะไรยืมรอรอน้องเกมส่งมาอยู่ไม่ส่งมาสักทีนะเจมอุบลนะไอ้เหี้ยนานเกินละ
อ้าวอะไรยืมอีกแล้ว อ๋อนึกว่านึกว่าผม
ไม่ใช่เจมเจมอันนี้คือท่อพี่แมนก็ยืมมาก่อนนะครับผมคือท่อเก่าเนี่ยตอนนั้นคือผมใส่มันคอท่อมันใหญ่ไม่สู้เท่าของพี่เฮงของพี่เฮงวัดแล้ววัดเมื่อกี้มันใหญ่กว่าก็เลยยืมของพี่เฮงมาใส่ก่อนแล้วก็สเต็ปคันนี้ก็เป็นสเต็ปห้าสามชักห้า
อ๋อ เออ อ่า เอา สรุปโกงเหรอ่ะเนี่ย
โกงเหี้ยอะไรก็พี่แบงค์ก็ทำให้ใหม่
อ๋อทำใหม่เหรอ
เออเปลี่ยนก้านเป็นก้านฟอสเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยคือกระโปรงลูกมันขาด
อ๋อ นึกว่าแอบ นึกว่าแอบทำชักไง
เอ้ยไม่มีพี่ไม่มีแอบอืมแล้วก็กล่องก็เป็นกล่อง
อ๋ออันนี้ทำใหม่ใช่ไหมอ๋อโอเค
เอ พี ไอ เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ส่วนตรง arm เนี่ยคือน้องๆขอมามากเลยว่า arm ย่นเนี่ยที่จัดให้หน่อยตอนนี้ผมสั่งกับช่างเบนเพชรเกษมแล้วนะครับสั่ง arm ย่นมาใหม่ตอนนี้เดี๋ยวรอ
yes จะย่น
arm ใหม่มาก่อนแล้ว
arm เนี้ยเก้าสิบองศา arm ย่นไม่สองร้อยเจ็ดสิบเหรอฮะ
โอ้ยมันไม่ได้หงายขนาดนั้นหรอกไอ้เกมไอ้เหี้ยเออก็สำหรับน้องฟ้าขึ้นเนี่ยมันเสร็จมาแล้วเว้ย
ไหนสตาร์ทติดหรือเปล่า
นี่ คือบอกเลยว่าติดแน่นอน
ไหน
คือบอกเลยว่าติดแน่นอน ไอ้สัตว์
สตาร์ทมือโชว์ไป
มืออะสตาร์ทมือไอ้เกมคือบอกเลยว่าไดผมมันใช้ได้แหละแต่อากาศมันยีเกินเย็ดหลองเอาเลยน้องชาย เฮ้ย เออ
ชุดสี่จะแตก อะไรเนี่ย
ใส่กล่องวะน่ะ
ใส่
ใส่กล่อง เอ พี ไอ พี่เมื่อวานยังติดเลย
ไปเก็บสตาร์ทดีกว่า ถ้าจะสตาร์ทนะ
เออเก็บสตาร์ทเลยเนี่ย
เอาไปหน้าบ้านแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มาทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงเก็บสตาร์ทก่อน เกม เฮ้ยแต่เมื่อวานมันติด
การเกียร์หนึ่งแล้วเดี๋ยวผมบอกปล่อยแล้วปล่อยแล้วเนี่ย อมเกียร์หนึ่งก็เลย
หนึ่งสองสาม
ไปละ ไกลๆหน่อยไกลๆหน่อยไม่หันไกล
เอา เกมพอเหอะเข้ามาคือบอกเลยว่าติดแน่นอน ไอ้เหี้ย แบกเข้ามาไม่ได้
แล้วใช้รถทีม
เหนื่อยว่ะพี่ แม่งไม่ติด
เออก็รถมันกากไง
เฮ้ยผมบอกเลยนะทุกคนรถมันไม่ได้กลับ กูละงงจริงๆเลยมันกลัวพี่หรือเปล่าวะ เอาโหออกตัวดูเลยทีป่ะเย็ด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  เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขาไม่แข็ง
ลูกมันนอนปะเนี่ย
ไม่ไม่อยู่ไม่รู้ไปไหน โอ้ ลอยยางเลย เฮ้ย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 โอ้ย
เดี๋ยวติดแล้ว
โอเค โอเคทุกคนตอนนี้ รถเราเนี่ยมันก็ติดแล้วด้วยทุกคนก็คือเอาง่ายๆเดี๋ยวน้องฟ้าขึ้นเนี่ยจะกลับไปอยู่รันเวย์บนถนนหลวงกันอีกครั้งนะครับผมก็คืออยากจะไปเจอคันเขียวน่ะเมื่อวานได้ข่าวว่าเกือบโดนแดดสำหรับวันนี้ เราปลุกชีพน้องฟ้าขึ้นมาแล้วอีกเรื่องหนึ่งน้องเกม
อะไรเหรอ
พี่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์น้องอ่ะ
เสื้อผ้าอะไร
มีเซอร์ไพรส์
นี่กูลืมบอกมึงอย่างนึงจริงๆแล้วรถมึงอ่ะ
อะไร เออ
มันต้องทำอันนี้ใหม่ไหม เนี่ยท่อตรงเนี้ยมันใช้ไม่ได้
เดี๋ยวพี่
มันต้องเปลี่ยนเป็นคอใหญ่
ฟังผมก่อน
อะไร
ท่อนี้ใหญ่กว่าท่อนู้นอีก
ใช่เหรอ
ใช่รอท่อไอ้เหี้ยเจมส์เลยทีเดียวกัน
มันต้องรอท่อใหญ่โอเครู้เรื่อง
ว่ามันต้องใส่แล้วว่ะ เอาไหมไอ้เกม
สักทีเหรอ
เออ
สักทีไม่ดีขึ้นเลย
ใช่
ไง
เอออ่ะนี่น้องเกม
ทำไม
คือพี่อะมีของจะเซอร์ไพรส์น้องเว้ย
อะไร
พี่ซื้อชุดสีมาให้เอง
ที่สี่คันไหน
เอา ชุดสีหัวแหลมไงไอ้หัวเถิกอะ
อะไรที่พี่โยนทิ้งมานะ
เออ
ไปซื้อจากไหนอย่าบอกนะขึ้นไปเก็บให้มาเฉยๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ซื้อใหม่ตามมาดูดิตามมาดูดิ
ไหน
ตามมาดูตามมาดู
จริงหรือเปล่า
ยิง
ไหนอะ
อะไร
นี่ไงอยู่เนี่ย
ไหน
เขากินเข้าไปแล้ว
มีเหรอ
เนี่ย
เฮ้ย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 
อยู่เนี่ยแหละ
ไม่มี ไม่มีเหรอ
เฮ้ย ติดกูขอให้มึงติดแดงไอ้สัส
ไม่ไม่มันอยู่ในรถอยู่ในรถอัมพาอยู่ในรถอัมพาใช่
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไปกดดูเลย
จริงเหรอ
มันมั่วมันมั่วมั่วมันมั่ว
เอา
ไม่มี
หมีผมซื้อไว้มัน
รถล็อกอยู่จะเปิดยังไง
เนี่ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวกดรีโมทให้เลย
ไหน เอาไม่เห็นมีเลย
เย้
ไหน
แหวนแกล้งโง่หรือโง่ไอ้เกม
เอา กล่องอะไรเนี่ยใช่เปล่า
ใช่ใช่
เอาทำไมเป็นชื่อเกดอ่ะ
เอาไอ้เคียกระส่งมาที่นี่เนาะ อันนี้นะครับผมเป็นของที่เซอร์ไพรส์น้องเกรม
ไหนเนี่ยเย็ด เย็ดอ้าวมันต้องเซอร์ไพรส์แล้วพี่โยงผมทิ้งแหม
อ้าวก็ใช่ไง
สีอะไรอ่ะ
สีเดิมเลยกูไม่รู้อยากสีเชี่ยอะไรให้มึงว่าสีเดิมให้มึงดิ
สีเดิมไหนสีเดียวกับอันที่โยนทิ้งอะนะ
เออสีแดงดำ
อ้าวเอสอ๋อแต่เป็นหัวเถิกแล้วเอสโอ้โห
นี่ ใช่ แต่พี่บอกไว้ก่อนนะ
ทำไม
ว่าเนี้ยคนละครึ่งรู้จักไหมโครงการคนละครึ่งพี่น้องกัน
ว่า ไม่ ไม่รู้จัก
รู้จักดิคนละครึ่งจ่ายเต็มไม่ไหว
ไม่ อะไรคนละครึ่งนู่นเลยพี่ยักษ์อ่ะพี่ร่วมร่วมมือพี่ยักษ์อ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้เว้ยมึงต้องไปทวงแก
เอา
งั้นเองต้องจ่ายมาก่อนครึ่งนึง
เอาเฮ้ยโครงการคนละครึ่งมาจากไหนวะเนี่ยเอาเฮ้ย
นี่อันนี้คือซื้อให้ใหม่ทั้งชุดเลยนี่
เย็ดโอ้ยมีติ๊กเกอร์ด้วย
มีทั้งชุดเลย
เย็ดเอ้ยนี่นี่นี่โอ้โห
ไม่รู้ไม่รู้ว่าถูกใจหรือเปล่าอันนี้คือผมบอกนะครับเวลาผมผมแกล้งเนี่ยคือแกล้งแล้วปุ๊บผมจัดให้แน่นอน
เฮ้ย เอาเฮ้ยของแท้นี่
เอาของแท้ดิไอสัตว์มึงดูตาฮอนด้าเดี๋ยวนี้อ่าเนี่ย
เย้ โอ้โหมีลูกชิ้นเลย
มีลูกชิ้นมีลูกชิ้น
เย็ด
ยกเว้นอยู่อย่างเดียว
อะไร
ชิ้นดำไม่มี
อ้าวอ๋อ
เอาก็มึงบอกมึงใช้ได้
เอาชิ้นดำไม่ได้โยนทิ้งไม่เป็นไร
ใช่ไม่ได้โยนทิ้ง
เย้
นะนี่ก็โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอ้ขอบคุณครับโอ้โห
subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมใครอยากให้ผมแบบว่าทำคลิปไอ้นี่ไหมต่อยมวยกับพี่แบงค์ว่าท้าต่อยพี่แบงค์อะ
อะไร เอา
เอาวะใครอยากให้ผมทำคลิปแบบว่าซื้อนวมมาใส่ชุดนักมวยต่อยกันหนึ่งคลิป
เอาเลย อ่า อ่า ซัดเลยไหม
ใช่กดไลค์คลิปนี้มาเยอะ
ลุมได้ปะ
เฮ้ยมึงหนึ่งหนึ่งดิเฮียมึงจะลุมได้ไงไรสัตว์
เอ๋ ได้ได้
ใส่มวยอ่ะใส่นวมอย่างเงี้ยใส่นวมอ่ะ
อ่า เออ
ฟันศอกนี่
ฟันศอกมวยไทยนะ
กูเออกูเดินไปถึงพี่แบงค์มาการขอเลย
มวยไทยนะ เออ ผมสวิงโคตรกว้างเฮ้
โอเคมาแล้วด้วยบ๊ายบาย
โอ้ขอบคุณครับพี่ชาย